สวัสดีครับ แบมนิสสันสะพานใหม่นะครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ พอดี วันนี้แบมเป็นเวรนะครับแล้ววันนี้ วันศุกร์ นะครับ ของอาทิตย์แล้วนะครับ ก็ เห็นเขาบอกว่า อุตุออกมาพูดว่า ตอนนี้กำลังจะ เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว นะครับ เพื่อนๆหลายๆคน เตรียมตัวที่จะ เตรียมกลับไปเยี่ยมบ้านที่ ต่างจังหวัด เตรียมรถกันหรือยังน่าเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ว่า เตรียมรถกันหรือยัง นะครับตอนนี้ศูนย์บริการของเรา เตรียมพร้อมที่จะดูแลเพื่อนๆนะครับ ที่ต้องการที่จะเช็ครถตรวจรถนะครับและสำหรับสำคัญที่สุดคือ รถใหม่ นะครับ รถใหม่ที่ เพื่อนๆต้องการที่จะออกนะครับ ใช้เงินน้อยดาวน้อยนะครับ นิสสันพร้อมตอบโจทย์และที่สำคัญคุณได้รถที่ คุ้มค่าที่สุด ออปชั่นมากที่สุดในประเทศนะครับระบบความปลอดภัยมีมากที่สุด พร้อมปกป้องครอบครัวของคุณนะครับ อยากที่จะ เรียนเชิญนะครับมาที่นิสสันสะพานใหม่นะครับ หรือ ถ้า ไม่สะดวกนะครับ capture หน้าจอนี้ไว้เลยนะครับ ก็ หน้าจอนี้จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะ พร้อมที่จะ ดูแลคุณนะครับ นะครับ add ไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยที่จะ ดูแลเพื่อนๆสำหรับที่จะ รับรถใหม่นะครับก็ เรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับหน้าจอเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวแบมจะย้อนกลับไปให้ เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เรียนเชิญนะครับ ที่จะหรือท่านที่จะต้องการที่จะเทสรถใหม่ นะครับ ต้องการโน่นนี่นั่นกับศูนย์บริการนะครับก็เรียนเชิญได้นะครับ ที่ไลน์ไลน์นั้นเลยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับแล้วก็ถ้าใครต้องการที่จะ ดูรถใหม่เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับกลับไปเยี่ยมบ้าน รถใหม่ที่จะแสดงความเป็นตัวตนความเป็นเอกลักษณ์ของคุณ ที่จะ พร้อมที่จะกลับไปเยี่ยมบ้านไม่ต้องผจญอยู่บนรถติด ไม่ต้องไปยืนเมื่อย อยู่บน ถนน นะครับ สำหรับการจราจรเมืองไทยในช่วง เพื่อนๆที่จะกลับบ้านเดินทางไกลกลับต่างจังหวัดนะครับ รถติดขนาดไหนนะครับ คุณมีรถเป็นของตัวเองหรือยัง นะครับเรียนเชิญได้เลยศูนย์บริการสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่ พร้อมที่จะดูแลคุณ ช่วยจัดไฟแนนซ์ให้คุณนะครับช่วยดันไฟแนนซ์ให้คุณนะครับมาติดต่อเรานิสสันสะพานใหม่นะครับ ที่ แอด คิว อาร์ Code ที่ ตัวนี้ได้เลยนะครับ capture หน้าจอไว้นะครับ แล้วก็ ยังมี แคมเปญดีๆเด็ดๆไม่ว่าจะเป็น รถสบายๆในการขับอย่างนิสสันคิกนะครับ ดอกเบี้ยแคมเปญกลางนะครับตรงนี้ เรามีให้คุณเลยนะครับหรือบอกว่า อยากจะได้รถสบายๆอย่างของ ตัวนิสสันอเมร่าครับก็ แคปหน้าจอนี้ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ดู คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ ที่จะติดต่อนะครับ แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่จะพร้อมดูแลคุณนะครับ อย่าง คุณหลินนะครับ ตรงนี้ นะฮะมี คิว อาร์ Code ที่จะ ช่วยในการติดต่อได้นะครับ ที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือผลงานของเรานะครับ ที่จะ การันตี ว่าเราคือตัวจริง นะครับ นี่นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ นี่แค่บางส่วนนะครับที่ เรา จัดแสดง ตัวนี้ให้ดูนะครับ ก็ รถที่ตอนนี้ มีให้ test drive นะครับก็จะเป็น Pro โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ Kicks ตัว วี แอล Almera ตัว วี แอล Terra ตัว โฟร์ Wheel นะครับตอนนี้ มีให้บริการที่ นิสสันสะพานใหม่นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะ test drive นะครับ ก็เรียนเชิญนะครับรถไฟฟ้าสายสีเขียว รีบๆมาก่อนที่รถไฟฟ้าสายสีเขียวจะเริ่มเก็บตังค์แล้วนะครับ ตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีเขียวกำลังจะเก็บตังค์เร็วๆนี้แล้วนะครับ ก็เรียนเชิญรถไฟฟ้าสายสีเขียวสถานีสายหยุดออกประตูสองถึงเราเลยนะครับ และตอนนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพู กำลังที่จะเปิดแล้วในวันที่ สิบแปด นี้นะครับก็มาทดลองนั่งใกล้ๆกับเราเลยนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับวันนี้แบมไม่พูดมากเรื่องเกี่ยวกับ option ของรถนะครับว่า option ตัวนี้มีความแตกต่างอะไรยังไงนะครับ คุณถามกับเซลล์ที่คุณรับรถ นะครับสอบถามความละเอียดความชัดเจนว่า option นี้สำคัญนะครับ option นี้มีข้อแม้ในการทำงานอย่างไร ให้เขาตอบให้คุณได้ นะครับ ไม่ใช่ขายเออมีนั่นมีนี่มีนั่นมีนี่ แล้วนั่นนี่เขาทำงานตอนไหน นั่นเนี่ยไอ้ที่บอกมาเนี่ย ต้องระวังอะไรบ้าง คุณถามเขาไหมครับ นี่แหละครับคือเหตุผล ที่ว่า คุณรับรถกับใคร คุณจัดโปรกับใคร ไม่ใช่มาบอกอุ้ยมีโปรอย่างนั้นมีโปรอย่างนี้มีโปรอย่างนั้นโปรอย่างนี้แล้วขายรถให้คุณไม่ได้ นี่แหละครับ คุณเลือกแต่แคมเปญ คุณไม่เลือกที่จะเอา option ของรถเลยเพราะฉะนั้นคุณก็ได้แต่แคมเปญไปละครับ เหมือนอย่างที่มาลูกค้าหลายๆท่านนะครับ ขอโทษนะครับน้ำตาซึมกลับมานะครับหาแบม นะครับมา ร้องไห้ฟูมฟาย น้องช่วยอธิบายตรงนี้ให้พี่หน่อยอย่างนั้นอย่างนี้ คุณไม่ใช่ลูกค้าของแบมนะครับ แบมขออนุญาตดูแลลูกค้าของแบม นะครับเหมือนอย่างตอนนี้ที่ไปพูดกันในคลับเยอะแยะเลยบอกว่า เออโทรหาเซลล์แล้วเซลล์แม่งไม่รับเลย นั่นแหละครับ คือเหตุผลที่คุณอยากจะได้แคมเปญ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำใจ นะครับ เรายึดมั่นถือมั่นอยู่กับนิสสัน ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ เราจริงใจอยู่ในนิสสันแต่คุณไปไว้ใจกับใครก็ไม่รู้ นะครับที่โลเลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา เห็นรถตัวนั้นขายดีหน่อยเห็นรถตัวนี้ขายดีหน่อยกูก็เพ่นไปหาเขาแล้ว นี่เหรอครับ เซลล์ นะครับ จริงใจครับ อยู่นิสสันและแบมประกาศตัวว่ารักนิสสัน นะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้ ยืนยันนะครับว่าแบมยังอยู่กับนิสสัน นะครับ ก็เรียนเชิญครับสยามนิสสันทวีทรัพย์สาขาสะพานใหม่ นะครับรักนิสสันกับ หลินและแบมนะครับ วันนี้จากลากันไปก่อนนะครับ hardcore นิดหน่อยนะครับขอประทานโทษสำหรับ เพื่อนๆนะครับ ที่โอเค นะตรงไลน์นี้นะครับ add คิว อาร์ Code นี้ไว้ได้เลยนะครับ พบเจอกับคุณหลินได้นะครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ